สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ตัวแอป ของตัว Disney นะครับ Disney Plus แล้วก็แอป True Money นะครับ ไว้สำหรับดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวว่า กล่อง 3bb นะครับ ก็ สามารถที่จะดูแอป 2 ตัวนี้ได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะมาลอง รีวิวกันใช้งานดูนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องติดตั้งแอป ในมือถือของเราก่อนนะครับ ก็คือแอป Disney นะครับ แล้วก็แอป True เอ้ยไม่ใช่แอป True ID นะครับ ก็สำหรับดูบอลนะครับ ก็สำหรับ 2 แอปนี้เราก็ต้องสมัครแพ็กเกจของเขาก่อนนะครับ อย่างเช่น แอปของ Disney นะครับ ก็เราต้องสมัครนะครับ เป็นรายเดือนนะครับ เดือนละ 49 บาทนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะสมัครสเปคไหนนะครับ ทีนี้ของแอปดูบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ผมก็ใช้ของ แอปของ True ID นะครับ เพื่อจะสมัครดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เดือนละ 299 บาทนะครับ ซึ่งผมก็ ถ้าว่างๆก็จะดูผ่านกล่อง 3bbgigatv นะครับ ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่อยู่นอกบ้านก็ ดูผ่าน ตัว นี่นะครับ ดูผ่านมือถือได้นะครับ ก็ได้ทั้งสองทางนะครับ แต่ทีนี้เวลาอยู่บ้านผมก็จะ Chromecast เข้าไปที่ยังกล่อง 3bbgigatv นะครับ เพื่อจะ ส่งไปที่ หน้าจอทีวีนะครับ เราจะได้ดูจอใหญ่แล้วก็เสียงมันก็จะออกมานะครับ ทีนี้ความคมชัดก็ขึ้นอยู่กับตัวต้นทางนะครับ ว่า เขาส่งมานะครับ กี่ ความคมชัดเท่าไหร่นะครับ เท่าที่ดูนะครับก็ของTrue ID นะครับ ดูบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ น่าจะไม่ถึง 1080p นะน่าจะไม่ใช่ Full HD นะครับ ก็ภาพอาจจะพอดูได้นะครับ แต่ถ้าดูในมือถือมันก็จะชัดนะครับ แต่ พอดูในทีวีอาจจะมีภาพ ที่อาจจะไม่ได้ คมชัดมากนะครับ ทีนี้ ตัวดู ของ Disney Plus นะครับ ก็ผมก็ลองไปดูแล้วนะครับ ก็ ภาพค่อนข้างจะชัดนะครับ คาดว่าน่าจะประมาณ 1080p นะครับ อันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้ผมก็จะ มาลองใช้งานให้เพื่อนๆดูนะครับว่า วิธีการก็คือการส่ง Chromecast เข้าไปที่กล่องนะครับแล้วนี้เราก็จะดูผ่าน ทีวีได้นะครับ ก็จะทำให้เราได้รับชมนะครับ ภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เสียงก็จะออกทางทีวีแทนนะครับ ทีนี้มือถือที่เรารัน Chromecast เราก็ไป ส่อง Facebook หรือว่าส่อง IG อะไรได้ก็ดูหนังกันไปนะครับ ทีนี้เราก็เดี๋ยวก็มาลองดูครับวิธีการใช้ยังไงนะครับผม ครับทีนี้เราก็โหลดตัวแอปนะครับของตัว Disney Hotstar นะครับ แล้วก็ตัว TrueID มานะครับ นี่ผมโหลดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่โหลดก็เข้าไปที่โหลดที่ Google Play Store ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมโหลดมาแล้วนะ ทีนี้เราก็ สามารถที่จะ กดนะครับแอปนะครับ มันก็เข้าได้หลายทางนะครับ ทีนี้ผมก็ จะเข้าทางมือถือแทนนะครับ อันนี้มันก็ดู ไม่แน่ใจนะ ทีนี้เราก็ นะครับ ที่จริงเราสามารถล็อกอินผ่านนี้ก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ นี่ผมไม่น่าจะดูไม่ได้นะ โอเค อันนี้ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ ทีนี้ผมจะดูผ่าน Chromecast นะครับ ก็เราก็เปิดแอปนะครับ ของ เราก็เปิดแอปของตัว Disney Plus นะครับ ขออนุญาตปิดเสียงนะครับ แล้วก็ เปิดแอป Disney Plus นะครับ ทีนี้ก็ เปิดสักหนึ่งเรื่องนะครับ เปิดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เห็นตัวสี่เหลี่ยมๆนี้ครับตรงกลางนะครับ แล้วก็กดไปเลยครับ ทีนี้ กดเข้าไปก่อนนะ
I, Isaac Walton,
ทีนี้ก็ เลือก
have gazed upon the nakedness of Abigail.
3bbgigatv นะครับ ทีนี้เราก็หนังที่เราเลือกไว้มันก็จะ เข้าไปที่ กล่อง 3bbgigatv นะครับ ก็จะออกสู่หน้าจอทันทีเลยนะครับ นี่นะครับ ผมขออนุญาตทีนี้เราก็ไปที่แอป True Money นะครับ ไม่ใช่ True Money ขอโทษทีนะครับ เป็น True ID TV นะครับ ทีนี้เราไม่จำเป็นต้อง กดไปที่แอปนี้นะครับ เราไปที่ ไม่ต้องกดไปที่ตรงนี้นะครับ เราไปที่ True ID เลยนะครับ ทีนี้พอดี ตัวแอปผมเนี่ยไม่ได้ ผมไม่ได้สมัครดูบอลนะครับ เราทีเนี้ย เราก็สามารถที่จะ ส่งมันไปยังกล่อง 3bbgigatv ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมอาจจะไม่ได้ส่งบอลไปให้นะครับ เพราะว่า ของผมมันหมดอายุไปแล้ว น่าจะมีนี่ได้นะครับ นี่ครับกล่องทูม
แล้วก็ต้องฝีมือความมีสตาร์
นี่นะครับ เราก็กดตัวนี้เหมือนกันครับ
ฉันจะไม่ใช่อีลำนำคนเดิม
ดูโฆษณาให้หน่อยแล้วกันนะครับ
ที่ใครจะมาเหยียบหัวฉันได้อีกแล้ว
แล้วก็เลื่อนนะครับ
แล้วก็เก่งด้วยอย่างเงี้ยครับ
เนี่ย
คือถ้า
แค่นี้มันจะไปพออะไร
โฆษณาเยอะมากนะ
สนามจุสักหมื่นคนก็ไม่ยากนะครับ
ใน
เต็ม
เนี่ยครับ
ลีกเนี่ย
แน่นอน
มันได้แค่ 720p นะครับของแอป
จะมีอยู่ประมาณสัก 9 ทีม
True Money นะครับ
ที่ขายตั๋วหมด
ทับเข้าไปครับเดวิส
ไล่มาเหลือ6ครับ
ฉกหลัง
ทีนี้
ฟาวครับฟาว
เราก็ เลือกตรงนี้นะครับของ True ID นะไอ้ True ID นะครับเราก็เลือกที่
ทีมที่ขายตั๋วได้น้อยสุดในจำนวนเปอร์เซ็นต์นี่คือดีทรอยต์พิสตัน
กดไปที่ภาพนะครับ เลือกที่เนี่ยครับจอคอมเล็กๆด้านขวามือบนนะครับ
ขายได้ 65.9%
ทีนี้เราก็เลือกที่
ซึ่งตอนนี้ผลงานดีทรอยต์ชนะแค่ 4 เกมนะครับ
เราจะ cast ไปยัง
แพ้ถึง 16 แล้วแพ้มา
กล่อง 3bbgigatv นะครับ
6 เกมติดละ เป็นรองบ๊วยของตะวันออกนะครับ
ทีนี้ภาพก็จะส่งไปที่แอป
บ๊วย
True ID นะครับ นี่นะครับ ก็จะดูได้นิดหน่อยนะครับ กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ โอเค ก็มารีวิวให้ดูนะครับว่าสามารถที่จะส่งนะครับ สัญญาณภาพไปยังกล่อง 3B เพื่อจะดูได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ภาพความคมชัดก็ขึ้นอยู่กับต้นทางนะครับ อย่างที่บอกนะน่าจะได้แค่ 720p นะความคมชัดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับ ก็มีอะไรฝากติฝากชมนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ สวัสดีครับ